สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเบสคิทเช่นเบสเครื่องครัว วันนี้จะมาแนะนำสินค้านะคะ ก็คือตัวนี้คือเตาลวกไฟฟ้า 6 หลุมนะคะ ตัวนี้ body ของมันจะเป็นสแตนเลสแข็งแรงทนทานทำความสะอาดง่ายไม่ขึ้นสนิมนะคะ ก็ใช้งานง่ายจะมาพร้อมกับตะแกรงลวกนะคะ ตัวนี้ควบคุมความร้อน 3 ฮีตเตอร์นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 30 องศาถึง 110 องศานะคะ แยกการใช้งานนะคะ แล้วก็จะมีก๊อกระบายน้ำทิ้งด้วย ตัวนี้จะมาพร้อมกับกำลังไฟ 6,000 วัตต์นะคะ สามารถรองรับการลวกได้หลากหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นอุด้ง เส้นพาสต้า หรือว่าเส้นสปาเกตตี้นะคะสำหรับ ท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook Page เบสเครื่องครัวหรือว่า Line แอดเบสคิทเช่นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ